ชื่ออะไร นั่งนั่งบอกให้นั่งก่อน เหยียดขา นั่งนั่ง เหยียดขานั่ง
จับผมเรื่องอะไรครับเนี่ย
มีหมายจับ
ไม่เป็นไรพี่
อ่าไหมอ่ะ
มามามา
ไหม ลุกไปไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตำรวจเอา อยู่ตรงไหน
เอาพี่เปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวเยี่ยมเกินฟ้าเลย
เอาพี่เอาอันนี้ เอาพี่ดูเลยนะ
ในชั้นสอบสวน
เพราะว่าผมไม่รู้เลยว่าเหตุเหตุอย่างเงี้ยมันมาจากที่ไหนอะไรยังไงอ่ะ
ได้ ได้ได้ได้ในในขั้นในขั้นต้นเนี่ยพวกผมเนี่ยจะต้องจับกุมโจ นะแต่จะให้การอะไรเนี่ยให้การได้เป็นสิทธิ์ของเราเลย
ตามหมาย
พี่เดี๋ยวพากุญแจมันแน่นจัดเลย
ในชั้นสอบสวน
เดี๋ยวก่อน
อ่าเดี๋ยวว่ากัน ศาลแขวงเวียงป่าเป้าที่เก้าสิบสาม เอากำเมืองเนาะกำเมืองง่ายกว่าเนาะ
พี่เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกางเกงใหม่ได้ไหม
ทับหกสี่เนาะ
เออเดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้
ลงวันที่สามสิบตุลาคมหกสี่คือตะวัน
ไม่มีอะไรสักอย่างพี่
ไม่มีอะไรนะ
อ่า นะให้เข้าค้นได้ในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
อันนี้กุญแจรถใช่ไหม
สองห้าหกสี่
กุญแจรถคันนู้นครับ
คันไหนคันนู้นเดี๋ยวค้นหมดอะแล้วคันเนี้ย
ตั้งแต่หกโมงครึ่ง ถึงเวลาเที่ยงเนาะ
คันนี้ก็อยู่ในรถครับเดี๋ยวแววให้แววให้
อยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปพร้อมกัน
ขออนุญาตเข้าค้นนะ
หกจุดสามศูนย์ น เจ้าที่ตำรวจกกสี่และเจ้าที่ตำรวจ ชุดจับกุมได้นำหมายค้นศาลแขวงเวียงป่าเป้าที่ เก้าสิบสามทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองห้าหกสี่ ด้วยศาลเห็นมีเหตุ สมควรให้ค้นบ้านเลขที่ เก้าสิบสอง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลเจดีย์ใหม่ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย เพื่อพบและยึดสิ่งของซึ่งจะเป็นพยานหลักฐาน ประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณา ซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยผิดกฎหมายหรือได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิด บุคคลที่ออกหมายจับตามหมายจับที่จอจานจุดหนึ่งสองเจ็ดทับสองห้าหนึ่งลงวันที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่ง ซึ่งออกให้โดยศาลจังหวัดพิจิตรโดยให้จับกุมตัวนายธีรวัฒน์หรือโจขำยิ้มอายุ สามสิบห้าปีโดยต้องหาว่ากระทำความผิดฐานพยายามจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนและมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนซึ่งมีปริมาณคำนวณเป็นสารบริสุทธิ์เกินกว่า ยี่สิบ กรัม ไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย